ราศีตุลย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนมีนาคมปี 2567 ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในช่วงประมาณ 10 วันแรกของเดือนมีนาคม ดาวศุกร์นะคะและดาวอังคารก็ยังโคจรร่วมกันนะคะอยู่ในราศีมังกรภายใต้ภพพันธุ ก็แปลว่าชาวราศีตุลนะคะ ในระยะนี้คุณจะมีความผูกพันนะคะกับที่บ้าน และความหมายนะคะในด้านดีนะคะ เมื่อดาวอังคารและดาวศุกร์โคจรกันอยู่ในภพพันธุ ก็แปลว่าจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะมีความมั่นคงทางทรัพย์สิน บางคนนะคะอาจจะได้รับสินทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว หลายคนก็อาจจะได้มีการเติบโตนะคะทางธุรกิจการงานก็ได้ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและส่งผลต่อชะตาชีวิตนะคะของชาวลัคนาราศีตุลก็คือในวันที่ 3 มีนาคม ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ และดาวเจ้าเรือนวินาศก็จะโคจรนะคะเข้าสู่ราศีมีนในภพอริ ดาวพุธนะคะจะส่งผลเสียกับคุณนะคะในเรื่องของคำพูดคำจา บางทีคุณนะคะอาจจะสร้างศัตรูนะคะ อาจจะสร้างความเสียหายได้ วันที่ 9 มีนาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรเข้าสู่ราศีกุมในภพปุตตะ ชาวราศีตุลนะคะ คุณจะเป็นลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะได้เริ่มงานใหม่นะคะ ได้เริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจ และทุกสิ่งนะคะที่คุณได้สร้างทำตอนนี้ มันจะมีความราบรื่นด้วยนะคะ วันที่ 14 มีนาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพอริ ในเดือนมีนาคมนะคะ จะมีดาวถึง 4 ดวงนะคะ ที่โคจรกันอยู่ในภพอริ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระเกตุดาวพระราหู ดาวพุธและดาวอาทิตย์ ก็อาจส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีตุลคุณอาจจะมีศัตรูที่มองไม่เห็น และให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา ก็อาจจะสร้างความเสียหายได้ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาหาคุณ อาจจะเรียกได้ว่ามากมายเลยก็ว่าได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์นะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะย้ายเข้ามาโคจรกันอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นบ้านของดาวพฤหัส ก็จะช่วยส่งผลนะคะ ให้ชีวิตของคุณนะคะ ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ไปได้ และในวันที่ 15 มีนาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนปัตตนิ จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ในภพปุตตะ ดาวอังคารนะคะจะทำให้ชาวราศีตุลคุณจะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามา หลายคนนะคะมีเกณฑ์จะได้รับลาภลอย คุณมีโอกาสจะได้เงินได้ทรัพย์จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวอังคารนะคะจะโคจรนะคะเล็งไปที่ภพการงานของคุณนะคะ ไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคม ก็ถือได้ว่านะคะ ชาวราศีตุลคุณจะมีเป้าหมาย แล้วก็มีแผนการที่ตัวเองได้วางเอาไว้ และหากใครนะคะที่อยากจะเริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะทำได้สำเร็จ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจะมีดาวหลายดวงที่เข้าไปโคจรอยู่ในภพปุตตะ ภพแห่งการเริ่มต้นใหม่ ก็แปลว่านะคะ คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือหากใครนะคะที่ไปลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ ก็นับว่าจะมีโอกาสนะคะที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่ก็อย่าลืมว่านะคะ ในช่วงนี้คุณมีดาวหลายดวงที่ไปโคจรกันอยู่ในภพอริ คุณก็อาจจะมีคู่แข่งขันมีอุปสรรคบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าในเรื่องของภาระการงาน มันก็อาจจะมีความวุ่นวายอยู่บ้าง แต่ในที่สุดนะคะ คุณก็สามารถนะคะทำงานได้ตามที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ หากคุณมีความมุ่งมั่นนะคะทำงานให้เต็มที่ก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณมีรายได้นะคะ ยิ่งเพิ่มมากขึ้นด้วย มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ก็ยังโคจรเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ในราศีมังกรนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ดังนั้นนะคะ ชาวราศีตุลหากคุณกำลังรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ คุณก็มีโอกาสนะคะที่จะได้ตามที่หวังนะคะ ในช่วง 15 วันแรกของเดือนมีนาคม จากนั้นนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวอังคารก็จะโคจรเข้าสู่ราศีกุมในภพปุตตะ ก็แปลว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้พบช่องทางการเงินใหม่ๆเข้ามา คุณจะมีรายได้เสริมนะคะ เพิ่มขึ้นจากรายได้ประจำ และเมื่อดาวการเงินโคจรในภพปุตตะก็จะส่งผลให้คุณจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเข้ามา และช่วงนี้ก็ถือว่าคนรักคู่ครองจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณก็ได้ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีตุลถึงแม้ว่าเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์และดาวอังคารจะโคจรร่วมกันอยู่ในภพปุตตะ ก็แปลว่าชาวราศีตุลคุณมีเกณฑ์นะคะ จะได้พบกับความรักครั้งใหม่ ส่วนคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขสนุกสนานอยู่กับคู่ของคุณ แต่ชาวราศีตุลทั้งหลายนะคะ คุณเองก็ยังมีดาวเสาร์โคจรร่วมกับดาวอังคารก็อาจส่งผลนะคะ ให้คนที่ยังโสดอยู่ คุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนที่ถูกใจก็จริง แต่ว่าสถานะของความสัมพันธ์ของคุณอาจจะยังไม่ชัดเจน ส่วนคนมีคู่มีแฟนก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกัน เพราะความใจร้อนก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ